เชิญเลยค่ะ
ผมอยากจะขอถามคุณหมอว่า ลูกสาวผมอายุ 14 ปีเนี่ย เรียนค่อนข้างดีนะครับ
ครับ
แต่โดยมากมักจะโดดเรียนบ่อยโดยที่ผมไม่รู้
โอ
มันรู้ที่ห้ลัง ครูเขาแจ้งมา แล้วปัจจุบันนี้ออกโรงเรียนไปแล้วครับเปลี่ยนโรงเรียนมาแล้วครั้งหนึ่ง ปัจจุบันนี้ไม่ได้เรียนแล้วครับผมทำอย่างไรถึงจะให้ลูกได้กลับไปเรียน ได้อย่างเดิมอีกได้
ในช่วงวัยรุ่นนะครับสิ่งที่จะต้องเกิดกับเด็กๆทุกๆคนในช่วงวัยรุ่นก็คืออันที่หนึ่งเขาจะต้องรู้ว่าเขามีความสามารถเขามีศักยภาพมีความถนัดอะไรถ้าเขาไม่ชอบการศึกษาในโรงเรียนเขาค้นพบตัวเองหรือเปล่าว่าเขาทำอะไรแล้วเขามีความสุขมากที่สุด อันที่สองนะครับพอเขารู้ตัวเองแล้วเนี่ยเขาจะต้องมีจุดมุ่งหมายในชีวิตว่าโตขึ้นในอนาคตเนี่ยเมื่อโตเป็นผู้ใหญ่เขาอยากจะทำงานอะไรอยากจะมีวิชาชีพอะไรให้นึกให้เห็นภาพเลยครับและอันที่3เนี่ยก็คือมีความขยันหมั่นเพียรตอนนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นกับเด็กวัยรุ่นก็คือ3อย่างนี้มันไม่มีนะครับคือเราบางคนก็เรียนไปเรื่อยๆไม่รู้ว่าตัวเองถนัดอะไรอันที่2บางคนรู้จากตัวเองว่าถนัดอะไรแต่ไม่มีจุดมุ่งหมายในชีวิตอันที่3บางคนมีจุดมุ่งหมายในชีวิตแต่ไม่ขยันครับคือรักสนุกแต่ชอบสบาย สังคมของเราตอนนี้กำลังปลูกฝังให้เด็กรักสนุกและชอบสบายซึ่งตรงนี้จะทำให้เขาลดกำลังใจในการเรียนหรือว่าการมีจุดมุ่งหมายในชีวิตครับคุณพ่ออยู่กับลูกสาวมาจนถึง14ปีย่อมจะต้องรู้จักว่าย่อมจะต้องทราบดีว่าลูกสาวเนี่ยเขามีอะไรที่บางครั้งเขาอาจจะยังไม่รู้จักตัวเอง
ครับ
แต่คุณพ่อเนี่ยเห็นว่าเขามีความสามารถอะไรบางอย่างเป็นพิเศษ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อย่างเช่นลูกสาวผมเขาตอนแรกโตตอนเล็กๆถามว่าเอ๊ะอยากจะเรียนอะไรโตขึ้นเขาบอกอยากจะเป็นหมอฟัน แต่พอดูไปดูมารู้สึกว่าเอ๊ะเขาไม่ใช่แนวหัววิทยาศาสตร์แต่ว่าเขาจะชอบอะไรที่เป็นลักษณะของการแสดงพวกร้องเพลงพวกเต้นรำนะฮะกิจกรรมอะไรก็ได้ครับที่อยู่บนเวทีเนี่ยเขาจะทำได้ดีนะยกเว้นเรื่องกตัญญูกตเวทีเนี่ยนะฮะ ที่อาจจะต้องปรับปรุงสักนิดนึงเนี่ยอย่างเนี้ยเราก็ชี้ให้ได้ให้เห็นได้ว่าลูกมีความสามารถอีกตั้งหลายอย่างที่การสอบไม่ได้วัดผล สิ่งที่จะทำให้เด็กขาดกำลังใจมากเลยครับก็คือว่าพอเขาสอบได้คะแนนไม่ดีนะครับไม่ได้ที่1ไม่ได้ที่2ที่3หรือได้เลข2ตัว30กว่าคนที่เหลือในห้องไม่มีอะไรให้ภาคภูมิใจเลยครับคุณพ่อบอกเขาเลยว่าลูกยังมีความสามารถอีกหลายอย่างที่การสอบไม่ได้วัดผลและสิ่งนี้แหละจะทำให้ลูกมีความก้าวหน้าในชีวิตครับตอนนี้ก็มีคุณพ่อเป็นกำลังใจให้เขาครับ
ครับ
ต้องให้เขาค้นพบตัวเองครับ
ครับขอบคุณครับ
ต้อง
Number 5.